ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาสาธิตวิธีนะครับติดสติกเกอร์ของร้านเรานะครับ ก็คือถ้าลูกค้าสั่งสติกเกอร์จากเราไปติดเองนะครับ ก็ติดตั้งง่ายๆครับ อุปกรณ์เสริมนิดหน่อยครับ ก็จะมีชุดแม่เหล็กนะครับ แล้วก็ที่ติดสติกเกอร์แค่นี้นะฮะ ก็อันดับแรกเลยนะครับ เราวางตำแหน่งให้ได้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราแกะ เราเอาแม่เหล็กติดไว้อย่างนี้นะฮะ ติดครึ่งบน แล้วเราแกะด้านล่างอย่างนี้นะครับ แกะปุ๊บ แล้วเรา แปะไว้ก่อน แล้วคัตเตอร์นะครับ ตัดกระดาษออกครึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วเราก็ อันนี้ปล่อยลงมา แล้วก็รีดไล่จาก ตรงกลางนะครับ ไล่ลงมานะครับอย่างนี้นะฮะ ง่ายๆเลยนะครับ ทำเองที่บ้านได้เลยนะครับ นะครับ แล้วก็ นี้ด้านบนเราก็เอาแม่เหล็กออกครับ แล้วเราก็ค่อยๆแกะตัวสติกเกอร์ออกนะครับ เราก็จับด้านบนแบบนี้ เราก็ไล่เลย เราต้องระวังอย่าให้มันยับนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็แกะตัวนี้ออกได้เลย ตัวนี้เป็นเทปยกนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ